สวัสดีค่ะ วันนี้ว่าจะไม่ส่งเสียงแล้ว พอดีวันนี้นายหนาจะมาทำ บานาน่า คัสตาร์ดเค้กนะคะ up down cake อะค่ะ upside cake เนี่ยคือเตรียมทั้งหมดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นคัสตาร์ดนะคะ บานาน่าคัสตาร์ด upside cake ตอนนี้นายหนาก็กำลังจะตะล่อม ส่วนผสมของไข่ขาว เอาไว้นะคะ รู้สึกว่าส่วนผสมน่าจะ เยอะเกินถาดแล้วล่ะ หอมมากเลยค่ะ เพื่อนๆ อันนี้ <laughs> ขอบคุณหนานะคะ วันนี้วัน อังคารที่ 13 ตุลาคม 2563 นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะผสม เนี่ยค่ะ <laughs> ส่วนของไข่ขาว ไข่แดงให้เข้ากันนะคะ ตอนนี้เนี่ยนะก็วอร์ม เตาอบให้เรียบร้อยแล้ว จะเป็น บานาน่าคัสตาร์ดเค้ก upside ช่วงเวลาที่เราตะล่อม ส่วนผสมของไข่ขาวกับไข่แดงเนี่ย ต้องเบามือที่สุดเลยค่ะ แต่ว่า <laughs> นี่นะก็จะมีบ้างที่แบบปึกปึก ทำซะแบบอย่างแรงเลย โอเคค่ะ ตอนนี้ ส่วนผสมก็เข้ากันดีแล้วเนาะ